สดของผมครับ วันนี้จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Infinite Flight แต่ผมจะใช้ Boeing 737-700 ในการเล่นในวันนี้ครับ เพื่อแค่บินไปอเมริกา สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูไลฟ์สดของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมวิงเกลมันรู้สึกมันเหมือน Boeing 737 Max เลยวะ งงละ งั้นก็ไม่เป็นไรเล่นต่อเถอะ ก็เป็น Boeing 737-700 อ่ะ Cabin crew ตอนนี้คือไปถึงเครื่องบินอะไรแล้ว อ๋อ Cabin crew ไปถึง Boeing 757 แล้วนะครับ เพราะว่าผมอะ คือไอ้ผมไม่เล่นแล้วอะก็คือ ฟาร์มยาก แต่แล้วฮะเดี๋ยวเดี๋ยว น้องไอเอ็มคาบูโตก็ตึงเกิน โอ้ผิดทาง กำลังมุ่งไป A330 เลย A3 โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมบินจริง ผมจะใช้เครื่องบินเล็กส่วนตัวใหญ่เพราะมันประหยัดเวลา ก่อนอื่นนะครับ คุณไอคาบูโตคุณมีตังค์หรือเปล่าครับ จำเราได้ไหม ผมจำได้ จำได้ครับ จำได้ครับ เอ้ย ดุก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 ตอนนี้เกมมี2,600กว่าจะได้ A330 กับ A330 น่าจะรวมเงินกันเป็น30,000สู้ๆนะน้องฝ่าฝืนเส้นลายเลยไม่สนละ โอ้ เบรกไม่ทัน กินโบอิ้ง777ฮะ Eat a Boeing 777
อะไรเล่นไปไหนอ่ะ พี่แกอันนี้ใส่
ผมไปถึง A30 ก็ได้ก็บุญละ โอ้โห สู้ๆนะน้อง พอดีว่าผมไม่มีโปร เพราะว่าโปรอะในเกมเนี้ยมันเสียไปแล้ว เสียไป350 บาทต่อเดือน <laughs> มีคนบอกให้กินโบอิ้ง777แต่ผมมี787โทษทีที่มีเสียงแทรกเพราะว่าน้องผมอะดูพี่แป้งอยู่ โทษขออภัยนะครับที่แท็กซี่เวทำให้ตรงเส้นก่อน
เฮ้ย เฮ้ยทำไมฟ้าแดงแบบนี้อะ
ตัดก่อน เดี๋ยวจะต้องกลับไปทางนี้ เออป้อมไม่ ผมอยู่สนามบิน ผมไม่รู้จำไม่ได้แล้วสนามบินอะไรไม่รู้อะก็คือผมแต่ที่รู้ก็คือผมวาร์ปมาที่เกาะไหนไม่รู้ บวกก่อน บวกเพื่อไปอเมริกา แล้วอยู่ประเทศอะไรเหรอ ประเทศไทย คนยังจะถามอีกว่าผมอยู่ประเทศอะไร ผมจะมุ่งเป้าไปที่ โอ้ โอ้ โอเค โอเค มันก็ขึ้นบินได้ เพราะว่าผมไม่มีโปร ลืมกางแฟลป โอ้ย ลืมกางแฟลป โอเค ขึ้นได้ เรียบร้อย ชอบดูประเทศนะ ผมใช้ Boeing 737-700 ครับ ตาม GPS 140 โอเค งั้นให้ autopilot มาทำงานไปก่อนเลยแล้วกัน สบาย ผมใช้ Boeing 737-700 จริงๆ นะครับ อย่ามาโม้ว่าผมมันเป็น Max นะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่ามันดูตะขอ ดู wing tail นะ มันเหมือน หลังจากนี้ก็ยาวๆเลย จนกว่าจะถึงลอสแอนเจลิส อ้าว เรียบร้อย ผมไม่น่าโหลด Simple Print APK เลยไวรัสเข้าเอา อย่าลืมดูตรงอันสีฟ้าๆขีดแดงๆด้วย ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร บอกผมหน่อยนะ โอ้ ความเร็วรถ กดหัวลง กดหัวลง กด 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 อ่ะ 290 เลย เดี๋ยว ทำไมปกโปรไฟล์ของไอ้คุณ KLA อ่ะ KA ว่าแล้ว มันคือไอ้คนเมื่อกี้เลยที่มาด่าผมเมื่อกี้ว่า ผมไม่พูดดีกว่า เพราะเดี๋ยวไลฟ์สดตัด ใช่ครับ โปรไฟล์มันเหมือนรูปอะไรไม่รู้อะ เป็นชื่อ KLA แต่ขอเตือนนะ อย่าเข้าไลฟ์สดผมเถอะ เดี๋ยวมันจะไม่ใช่ไลฟ์ ไม่พออยู่ พอดีว่าน้องผมเปิดครับ หลังจากนี้จะให้ออโต้ไพลอตบินยาวเลย เพราะคือว่าการเดินทางครั้งนี้มันไกลไง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณไทย เออ ของผมมันขึ้นสามอะไรแล้วอะ มันขึ้นสามอะไรแล้ว คนดูสามคนเอง โอเค โอเค turn to องศาประมาณ 48 องศา รออีก 1 นาทีเหรอ สวัสดีครับคุณ ไหนไหนดูระดับความสูงนี่เท่าไหร่ละ 15,300 15,400แล้ว 580แล้ว โอเค โอเค ไประดับยาวๆ สวัสดีครับคุณกัปตัน ใช่ครับ Boeing 737 ครับ แต่ผมจะบอกว่าเป็น Boeing 737-700 ครับ ผมไม่ได้เอา 800 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณเจ้าของที่โดนแก๊งควายรูบูทด่าเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนแม็ก8ตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันเหมือนแม็ก8ตรงไหนแต่